ผมลืมเปลี่ยนซองว่ะ ผมลืมเปลี่ยนซองทุกคน มีส่วนเลย ไหวชิวมีอยู่ห้าดาวส่งบ่ได้ โอ้โห ล่าสุดขับรถแล้วจ้า ขับมาชาร์จ คิดว่าจะขับหนีนะ ไม่นะ ขับมาชาร์จเฉย ตอนแรก เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้ เสามาไว้บ้านแล้ว โห ข้างหน้ามีตัวนะครับ สวย มันไม่ตั้งไอวอลวะ รถมา ไม่เชื่อ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มาเยอะจัด ต้องหาที่กำบังก่อน ไม่รีบ เอ้ย ปุ่มผมกดยิงไม่ออก บอกหมดละ ไอ้วอลหมดเลย โอ้มาทีมาสี่ตัวสภาพ หมดแล้วอ่ะไอ้วอลหมดแล้วอ่ะมันเจอเจอสี่ตัวไม่ไหวนะทุกคน หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม หลังเข้าตายนะเนี่ย แม่งมาสองตัวเลยเหรอเกิน เอ้ยตายทุกคน ใจเย็นไอ้สอง โอ้แม่งไม่มีไอ้วอลให้ด้วย โดนหลอกแล้วมึง เกาะพังแล้วเดี๋ยวไปแลกเกาะก่อนแม่งเอ้ย บ้านเอลมันน่าจะหนีแล้วแหละหนีไปบ้านไม้แล้ว มาดิ เฮ้ยรอบ้านแอลก่อน หมั่นไส้บ้านแอล ผมมีโจทย์กับบ้านแอลอยู่ตอนเนี้ย ปาดาดำปามปาม ออกมาได้แล้วบ้านแอลจ๋า ตายไปไส้เวน คอหายิงตัวตึง ไหนเพื่อนเองอยู่ไหนเรียกเพื่อนมาเร็ว อ่าเพื่อนเองมาแล้ว เองจะไปไหนไอ้สองเรียบร้อย แม่งวงไปหาแม่งเฉยเลยอะไรวะ เล่นไงก่อนเนี่ย ต้องเปิดต้นไม้ให้ดาวอ่ะ แม่งวิ่งกลับโคตรเหลี่ยม ฮ่าสวยดิถึงหนึ่งก็ชิลดิ ต้องเปิดหัวทุกคนต้องสู้ ถ้าไม่สู้เราก็ตายนะครับ มีส่วนเลยครับผม นี่เปิดหัวด้วยมาดิ ก็มาดิครับ ฮ่าเจ็บนะน่ะ เจ็บนะน่ะ ถือสายน้ำเกลือฟ้องแม่แล้วนะน่ะ หวานเจี๊ยบเลยนะน่ะ ศึกโดดยิงหัวมาดิ เออ มาดิ มาดิ หัวแตกไปดิ แค่นั้นแหละ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอครับทุกคน มีส่วนเลยครับ <laughs> เขาเรียกว่าโดดเล่นนะฮะ ยิงให้เขาแบบให้เขาหวั่นนะครับทุกคนจริง